สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำลายให้กับโลหะ หรือว่ามากัดลายโลหะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้วันนี้ก็คือจะมีนี่นะครับ น้ำเปล่า เกลือ แล้วก็จะมีถ่าน เก้า โวลต์ cotton bud แล้วก็สายไฟหนึ่งเส้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเทปพันสายไฟ ผมเอามาใช้แทนสติ๊กเกอร์นะ อันนี้ผมแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เอาเกลือนะครับ เติมใส่น้ำไปเลย คนให้มันเข้ากันหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอประมาณนะครับ เราจะใช้สีแดงนะครับ หนีบตรงขั้วบวกนะครับ นี่มันจะมีขั้วบอกอยู่ หนีบตรงขั้วบวก อีกอันนึงก็หนีบตรงขั้วลบไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราจะใช้ขั้วบวก หนีบเข้าไปที่ตัวโลหะ หรือว่าตัวเหล็กที่เราต้องการจะทำลายนะ ทีนี้ก็สีดำเนี่ยเราจะเอาหนีบกับ cotton bud นะครับ cotton bud นี่เราจะไปจุ่มในน้ำเกลือนะครับ จุ่มเข้าไปเลยนะ ให้มันเปียกๆ แล้วก็ใช้ สีดำนะครับ หนีบเข้าไปเลย มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เราก็ นี่ครับ แตะเข้าไปเลย แตะตรงโลหะที่เราต้องการจะทำลาย นะครับ มันก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ไปนิดนึง อ่ะ ต่อนะครับ นี่เราจะให้มันกัดเข้าไป อาจจะใช้เวลาในการทำนิดหนึ่งนะครับ เราจะไม่ให้โลหะขั้วบวกกับขั้วลบมาแตะกันนะครับ จะให้น้ำเนี่ยมันเป็นตัว สื่อไฟฟ้าแทน เดี๋ยวเราลองเช็ดดู อ่ะนะครับ อันนี้ที่เราทำเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองแกะออกดูนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้คือที่เรากัดลายเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ นะครับ ลบไม่ต้องกลัวว่ามันจะออก หลังจากเมื่อกี้เราใช้ถ่าน เก้า โวลต์ในการที่จะกัดลายนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็น power supply ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลองเว่ย สามสิบ โวลต์ สิบ แอมป์ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้ว เดี๋ยวเราเปิดก่อนนะครับ ผมจะปรับมาที่ประมาณ สิบสอง โวลต์ ลักษณะการทำงานเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับ จากเมื่อกี้เป็นถ่าน เก้า โวลต์ มาเป็น power supply แทน นะครับ ก็ใช้ขั้วบวกหนีบไปเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็น cotton bud จุ่มน้ำเกลือเข้าไป แล้วก็เอาขั้วลบหนีบนะครับ ทีนี้ก็จิ้มเข้าไปนะครับ ที่ชิ้นงาน สังเกตที่ power supply นะครับ มันจะมีแอมป์หรือว่ามีค่ากระแสเพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะมีควันขึ้นมาหน่อยๆนึงนะครับ ผมว่าโอเคแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปิด power supply ก่อน เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ หลังจากที่ทำเรียบร้อย ก็ทำการเช็ดมันออก แล้วก็แกะนะครับ นี่ครับมันก็จะประมาณนี้นะ ลายก็แล้วแต่ว่าใครจะทำเป็นลายอะไรนะครับ ลองเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยไปได้ด้วยดีสำหรับการกัดลายด้วยไฟฟ้า ใช้เป็นถ่าน เก้า โวลต์ หรือไม่ท่านไหนมี power supply ก็ใช้เป็น power supply ก็ได้เช่นกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ